สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ กับคุณครู Chotika Hnumark นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนเรื่องพืชต่างๆรอบตัวค่ะ มารู้จักพืชกันค่ะ พืชมีส่วนต่างๆได้แก่ ราก ลำต้น ใบ นอกจากนี้พืชบางชนิดยังมีดอก ผล และในผลยังมีเมล็ด แต่ละส่วนของพืชมีลักษณะและหน้าที่ต่างกันค่ะ เมื่อสังเกตในบริเวณต่างๆรอบตัวเราจะพบพืชมากมายหลายชนิด ขึ้นอยู่ทั้งบนบกและในน้ำ พืชแต่ละชนิดมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันทางรูปร่าง ลักษณะ และสี เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับพืชกันหรือยังคะ แต่ก่อนอื่นครูอิ๋วมีการ์ตูนสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันค่ะ
สวนผักของลิปดา
สวัสดีลิปดากำลังทำอะไรอยู่เหรอ
กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ เห็นหรือเปล่าว่าสวนผักเนี่ยลิปดาช่วยกันปลูกกับแม่เลยนะ
ว้าวเยอะแยะเลยน่าอร่อยด้วย
ใช่ไหมล่ะนี่กำลังจะเก็บแล้วจะเอาไปฝากคุณย่าด้วย
ผักดีๆน่าอร่อยแถมมีประโยชน์
เพราะอย่างนั้นก็ต้องรดน้ำเยอะๆผักจะได้โตๆ
ลิปดารดน้ำแบบนั้นไม่ถูกนะต้นไม้ไม่ได้ดูดซึมน้ำทางยอดสักหน่อย
ไม่ถูกตรงไหนอะก็ผลมันออกมาข้างบนก็ต้องรดน้ำที่ยอดสิมันจะได้ดูดซึมน้ำไวๆจะได้สวยๆไง
ไม่ใช่แล้วลิปดาต้นไม้ไม่ได้ดูดซึมน้ำทางยอดสักหน่อยรดน้ำไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกแถมถ้ารดมากไปยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่
และต้องรดน้ำตรงไหนล่ะ
ต้องรดตรงโคนเพราะต้นไม้ดูดซึมน้ำทางรากแล้วรดอย่างพอเหมาะก็พอแล้ว
ถ้ามีรากไว้ดูดซึมน้ำและส่วนอื่นๆของต้นไม้มีไว้ทำอะไรล่ะ
เฮ้ยก็เรียนกันมาแล้วนี่นาลิปดา
ก็จำไม่ได้นี่นาโพล่าก็บอกมาสิ
เฮ้ยอยู่ๆมาถามแบบนี้โพล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
โธ่ เอ้ย
เป็นยังไงบ้างจ๊ะลิปดารดน้ำเสร็จหรือยัง
สวัสดีครับคุณนา
คุณแม่มาพอดีเลยค่ะโพล่ากำลังสงสัยว่าส่วนต่างๆของต้นไม้ทำหน้าที่อะไรบ้างล่ะคะ
หืม โพล่าสงสัยเหรอจ๊ะ ดีจ้ะสงสัยก็ถามรู้จักขวนขวายหาความรู้เป็นเด็กที่เก่งมากเลยจ้ะ งั้นแม่จะบอกให้ฟังนะจ๊ะว่าส่วนต่างๆของพืชทำหน้าที่อะไรบ้าง ต้นไม้หรือพืช ก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเหมือนกับคนเรา ดังนั้นโครงสร้างภายนอกของต้นไม้ ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับร่างกายของคนเรานั่นแหละจ้ะ
ทั้งที่รูปร่างต้นไม้ไม่เหมือนกับคนเราเลยนะคะ
ถึงรูปร่างจะไม่เหมือนกัน แต่ก็สามารถทำหน้าที่ที่จำเป็นเหมือนกันได้นะจ๊ะ โครงสร้างภายนอกต้นไม้ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าส่วนต่างๆที่สำคัญของพืชมีอะไรกันบ้าง ส่วนสำคัญต่างๆของพืชก็มีรากลำต้น ใบดอก และก็ผลจ้ะ แต่ละส่วนของต้นไม้ก็จะมีหน้าที่ของมัน
ลิปดารู้ค่ะว่ารากมีหน้าที่ดูดซึมน้ำใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ และยังมีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารด้วยนะ
สารอาหารจากไหนคะ
จากในดินกับปุ๋ยใช่ไหมครับ โดยดูดซึมไปพร้อมกับน้ำ
ใช่จ้ะแหมโพล่าเป็นคนสงสัยแท้ๆ แต่ก็รู้ดีเหมือนกันนะจ๊ะ ส่วนลำต้นนี่เป็นส่วนสำคัญของต้นไม้เหมือนกับร่างกายของคนเรานี่แหละ เป็นส่วนหลักแล้วก็จะมีท่อลำเลียงน้ำและสารอาหารไปยังส่วนต่างๆ เหมือนกับร่างกายเราที่มีเลือดหล่อเลี้ยงละจ้ะ ส่วนใบก็มีหน้าที่ที่สำคัญนะจ๊ะ รู้ไหมว่าใบทำหน้าที่เหมือนกับอะไรของคนเรา
น่าจะเหมือนกับปากนะครับ โพล่าจำได้ว่ามีคำว่าปากใบ
ถูกต้องแล้วจ้ะ ส่วนใบจะมีปากใบอยู่ซึ่งมีขนาดเล็กมาก ทำหน้าที่เหมือนกับจมูกคน ก็คือหายใจนั่นเองจ้ะ นอกจากนี้ใบยังมีหน้าที่ที่สำคัญที่มีเฉพาะในพืชด้วยนะ
อะไรเหรอครับ
อะไรเหรอคะ
นั่นคือกระบวนการสังเคราะห์แสง ในใบของพืชจะมีคลอโรฟิลล์ซึ่งสามารถเปลี่ยนพลังงานจากแสงให้กลายเป็นพลังงานสำหรับพืชได้ด้วยจ้ะ ส่วนดอกก็มีหน้าที่ในการแพร่พันธุ์ โดยในดอกจะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ที่เมื่อผสมกันแล้วก็จะกลายเป็นผลของพืชชนิดนั้นๆเองละจ้ะ ซึ่งเมล็ดที่อยู่ในผลก็สามารถนำไปปลูกเพื่อกลายเป็นต้นใหม่ ดังนั้นผลส่วนใหญ่จึงมีรสชาติอร่อย เพื่อให้สัตว์หรือคนนำไปกินยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆดูการ์ตูนกันสนุกไหมคะ หากเด็กๆดูการ์ตูนเสร็จแล้วเด็กๆมาช่วยกันตอบได้ไหมคะว่ารูปภาพที่ครูมีให้อยู่มีส่วนต่างๆของพืชอะไรบ้าง ใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆ รูปภาพที่เด็กๆเห็นอยู่มีส่วนประกอบต่างๆของพืชได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก และผลค่ะ วันนี้วิดีโอได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ